สวัสดีค่ะ เห็นหนูบ่นอ แสงสะท้อนบ่นอ เปลี่ยนบ่องนั่งก็ได้สันเดี๋ยว มา โอ้ย หน้าตาก็เป็นทรงนี่ สวัสดีค่ะ รายงานตัวจากกุลแคมปิ้งค่ะ พี่น้อง มึงแต่เก็บบ้านแล้ว โอ้ย หิวข้าว เมื่อเช้านี่ ผัดข้าวมานำ เอามากินทั้งรถผัดข้าวใส่กุ้ง หิวแห้งพี่น้อง มาถึงแต่บ่าย 2ค่ะ บ่าย 2 ครึ่ง เก็บบ้าน คัดล่าง เพิ่งแล้วเนี่ย ตอนนี้ทุ่มนึงแล้ว เอา ยังวะ ปลาร้าสับใส่มาใส่ในข้าวผัดหน่อยหนึ่ง ปลาแดด เมื่อยแห้งจ้ะ ส่งคือเงียบๆเด้ มื่อน่ะแดดส่อง พี่น้อง หิวข้าว แดดร้อน โอ้ย เข้ามาในบ้าน พี่น้องกินข้าวคือสิบ่อิ่มไปเอามาม่า มาอีก เพราะว่าข้าวผัดเหลือน้อยเดียว หิวแห้ง หิวคัก ทั้งหิวทั้งเมื่อย ปวดตีนเบปวดเท้าไปเบิดเลยตอนเนี้ย ใส่ปูอัด สามีย่างลงไปข้างล่างค่ะ บอกย่างไปเข้าห้องน้ำมาสั่น สวัสดีทุกคนค่ะ อีนางครัวไทยนอร์เวย์พามาเที่ยวแคมป์พี่น้อง แคมปิ้ง บ้านพักตากอากาศ ของอีนางกับสามี แล้วย่างไปเอาน้ำห่อนกันเด้อ โอ้ย เมื่อย กินน้ำส้มชื่นใจคัก มากินข้าวกัน หิว ปลาร้า ปลาร้าสับแม่นางเฮ็ดให้ตั้งแต่นางเดินทางมา เนื้อบ่เบิด เสียงลมตกใจเบิด หิวข้าว มาเด้อ ข้าวเบิดตอนมาม่า <laughs> หิว หิวจนสั่นเบิดพี่น้องเอ้ย มาม่ารสหมูน้ำตก เอ้า หอมห่วยๆ โอ้ย ชื่นใจ สะใจ โอ้ย ฮ้อน ฮ้อน มีแฮงพี่น้อง เฮ็ดงานเมื่อยๆ นี่กินแนวเผ็ดๆ กินแนวฮ้อนๆ นี่มันส่วงเด้ โอ้ย มีแฮง ขอโทษขออภัย อิ่ม สะใจเลยบัดทีนี้อิ่ม อิ่มแป๋เลย เฮ็ดงานเมื่อยๆ พี่น้อง น้ำส้มเพิ่งเปิดได้เนี่ย กินคนเดียวสิเบิดเคิ่งนึงล่ะ เมื่อยบัดนี้เนี่ย อยากนอน เมื่อยแฮง คลิปนี้พามาเที่ยวกุนเด้อพี่น้องเอ้ย พามาใช้ชีวิตอยู่แคมปิ้งอยู่เมืองนอก 2 เดือนครึ่งเนาะ ค่ะ 2 เดือน 3 เดือนนี่แหละ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามค่ะ อีนางสิเลย แล้วพ้อกันคลิปหน้าจ้า